สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายทุกคนทุกท่าน เมื่อนี้ ที่ประเทศเกาหลี ตอนนี้ยี่สิบสี่องศาครับ เริ่มจะลด อากาศลดแล้วครับหนาวเข้าแอร์แล้วครับ ใบไม้ก็เริ่มร่วงนะครับเดือนหน้าสงสัยหนาวแน่นอน ใบไม้ พลิก โอ้ใบไม้ร่วงครับ นี่ครับ ใบก็จะเหลืองๆสิพี่น้องเอ้ย มาบอกข่าวเกาหลีพี่น้อง บรรยากาศ ใบไม้กรอบแกรบก็จะโล่นร่วง ครับ ปลายเดือนนี้แหละครับปลายเดือนกันยาประมาณปลายเดือน ครับจะเข้าฤดูหนาวของเกาหลีครับพี่น้อง ตอนนี้อากาศ มืดครึ้ม ยี่สิบสี่องศา ประมาณนี้ครับบรรยากาศ ไรนา ข้าวก็ ห่วงเหลืองแล้วรวงเหลืองแล้ว ครับพี่น้องต้นไม้ต้นนี้ก็ ใบร่วงร่นแล้วครับผมจากเคยเขียว ถั่วเกาหลีนะครับในถั่วเกาหลี ไม่กล้ากิน แต่ว่ามันจะกินได้อยู่หรอก ถั่วเกาหลีครับพี่น้อง ถั่วเกาหลีก็ถั่วมันถั่วบ้านเรา มีหอดผักสไลด์ครับพี่น้องเพื่อนกับบ้านเฮา มีหอดกาครับพี่น้องของกากกากกาอยู่ ครับใบไม้เริ่มร่วงนะครับ จะเข้าถึงบรรยากาศหน้าหนาวแล้ว นี่นกบ้านเขานะครับ นกอะไรนะ บรรยากาศร้อนครับพี่น้องเริ่มสิหนาวแล้วพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงครับ เริ่ม สุขภาพก็จะ อากาศหนาวก็จะมาพร้อมกับ หวัดไอไข้จามขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับเห็นคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชม